ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยเม้นให้กำลังใจผมนะครับทุกคนก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับทุกคนเออก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับทำไมเสียงเป็นอย่างนี้นะครับทุกคนก็คือผมไม่สบายนะครับผมเป็นหวัดนะครับทุกคนเออ ก็ถ้าจำกันได้นะครับทุกคนจาก อี พี ที่แล้วนะครับที่เรามาฟาร์มเหล็กไว้นะครับทุกคนแล้วผมก็ออกนะครับทุกคนก็เข้าประเทศมาครั้งนี้นะครับผมก็ต้องมาฟาร์มต่อนะครับเพราะว่ายังฟาร์มไม่เสร็จนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนั้นผมเหนื่อยก่อนผมไปนอนนะครับทุกคนเออก็ขออนุญาตฟาร์มต่อก่อนละกันนะครับทุกคนเออ โอ้ยครับพอฟาร์มเสร็จแล้วนะครับทุกคนผมก็มาโพเหล็กต่อเลยนะครับทุกคนก็เดินทางมาไม่ไกลครับทุกคนก็ขออนุญาตโพเหล็กก่อนละกันครับตรงนี้นะครับทุกคนโอเคนะ พอโพเหล็กเสร็จนะครับทุกคนผมก็ได้เบิกรถนะครับทุกคนเพื่อที่จะเดินทางไปที่เลเวลทะเลทรายครับหรือว่าเลเวลบนนั่นแหละเออใช่ไหมไม่ได้ว่าเลเวลบนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคนก็ผมได้เดินทางไปที่เลเวลบนนะครับทุกคนก็ตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับก็จะเป็นช็อตขับรถนะครับทุกคนก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับทุกคนหนึ่งกดติดตามด้วยครับเออเดินทางไปเลเวลบนกัน โอ้ยครับระหว่างทางนะครับทุกคนผมก็ได้เกิดอุบัติเหตุนะครับทุกคนเพราะว่าผมขับรถชนป้ายครับทุกคนก็รถผมเนี่ยใกล้จะพังแล้วครับทุกคนก็ไม่มีอะไรเยอะครับอยากเอาเข้ามาเฉยๆนะครับเพราะว่ากลัวคลิปมันจะสั้นครับแล้วก็มีคนขับรถชนต่อนะครับทุกคนเออ ก็เป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะครับทุกคนผมก็ได้ลงรถแล้วก็ซ่อมรถนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่อยากเอาลงเฉยๆครับกลัวคลิปมันสั้นเพราะว่าอยากทุกคนคอมเมนต์มาว่าอยากดูคลิปยาวๆอ่ะก็ลงให้นะครับทุกคนโอเคนะ โอ้ครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เดินทางมาที่เลเบลทะเลทรายหรือว่าตรงนี้นะครับทุกคนก็ ลงมาถึงครับก็เอาของที่แบบว่าฟาร์มมาเสร็จเนี่ยยัดใส่ตู้นะครับพวกเหล็กอะไรเนี่ยที่โผล่มาเนี่ยยัดใส่ตู้ให้หมดเลยนะครับทุกคนก็ตรงนี้นะครับก็ต้องใช้เวลาในการ โยกของจากรถแล้วก็เอามาใส่ตู้ด้วยนะครับทุกคนก็เอาจากท้ายรถแล้วก็เอามายัดใส่ตู้ไว้ด้วยนะครับทุกคนตรงนี้นะก็ต้องใช้เวลายัดใส่ตู้แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนตรงนี้ไม่มีอะไรเยอะนะครับทุกคนเออ โอ้ยครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เอาลาลิมาสแคปนะครับทุกคนมาตีรวมกันเป็นไอ อันใหญ่ๆอ่ะเออเนี่ยแร่ฟ้าอันใหญ่อ่ะลาลิมาแบบอันใหญ่กว่าเดิมอ่ะเออก็คือเอามาตีรวมกันนั่นแหละ เอออธิบายยังไงดีอ่ะโอเคครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เอามายัดใส่ตู้ไว้นะครับแล้วก็เอาที่เหลือนะครับไปตีบวกให้หมดเลยนะทุกคนเพราะว่าจะเก็บสะสมไว้ด้วยนะครับทุกคนเพื่อที่จะได้ขายหรือว่าไปตีอาวุธในอนาคตนะครับทุกคนเออหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เอาเหล็กมาครับเหล็กในตู้เนี่ยแหละแล้วก็เอามาตีเป็นกล่องซ่อมนะครับทุกคนเพราะว่าจะได้ใช้ในอนาคตนะครับทุกคนเออเพราะว่าในอนาคตเนี่ยรถอาจจะพังกลางทางไงเราจะมีกล่องซ่อมไงอย่างนี้ไงเออก็หลังจากนั้นครับผมก็ได้มาหาแบบว่าไอ แบบโต๊ะตีอาวุธฟรีอ่ะทุกคนเพราะว่าผมได้ตั๋ว ticket มานะครับทุกคนก็คือตั๋วตีฟรีนั่นแหละ ticket แต่ว่าไอ้ weapon ticket ฟรีอะอะไรสักอย่างอะเออคือได้ตั๋วตีฟรีมานะครับทุกคน เออก็ผมหาตู้ไม่เจอครับทุกคน ก็ตอนนั้นก็คือยังเออเอออยู่นะครับทุกคนเพราะว่ามัน มันเออเออจริงๆครับเพราะว่าผมคิดว่าที่นี่มันมีไงจริงๆมันต้องไปอีกที่หนึ่งครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มากินน้ำส้มนะครับทุกคนก็คือมาเพิ่มหลอดเลือดหลอดอาหารนั่นแหละเออหลังจากนั้นนะผมก็ได้เปิดแผนที่ขึ้นมานะครับทุกคนแล้วก็เดินทางไปขุดเหมืองนะครับทุกคนก็ตอนนี้บรรยากาศแบบโคตรจะดีเลยครับเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบว่าหน้าหนาวแล้วเขาแบบว่าทำกิจกรรมแบบหิมะตกอ่ะเออก็สุดยอดครับทุกคนสวยมากเออเป็นบรรยากาศที่ดีจัดๆอ่ะแค่นั้นแหละโอ้ยครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เดินทางมาถึงนะใช่ไหมเออก็ ขุดเหมืองไปนะครับทุกคนตรงนี้อาจใช้เวลานิดนึงนะครับอาจจะไม่นิดเลยแหละอาจจะใช้เวลาพอสมควรครับทุกคนก็ขออนุญาตขุดเหมืองฟาร์มเหมืองก่อนละกันนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่ตอนเสร็จเลยนะครับทุกคนไป
ได้ทีละสองไม่ใช่เหรอ
โอ้ยครับตอนนี้นะครับทุกคนก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับทุกคนเออเสร็จแล้วมา ก็หลังจากนั้นนะครับทุกคนผมก็ได้เบิกรถครับทุกคนแล้วก็เดินทางไปโพแร่กันนะครับทุกคนก็เดินทางไปไม่ไกลมากครับตรงจุดจุดนี้ครับไปจุดโพแร่เนี่ยใช้เวลาไม่ไกลมากนะครับทุกคนเอ้ยไม่ใช่ใช้เวลาไม่นานมากเออเป็นระยะทางที่ไม่ไกลมากอ้าวงงกันแล้วนะซี่โอ้โห ก็ขออนุญาตเดินทางไปก่อนละกันครับทุกคนตรงนี้นะก็ไม่มีอะไรเยอะครับเดินทางไปโพแร่กัน let's go bro โอ้ครับพอมาถึงจุดโพแรกนะครับทุกคนผมก็ขออนุญาตโพแรกก่อนละกันนะครับตรงนี้อาจใช้เวลานิดนึงนะครับทุกคนก็ขออนุญาตโพแรกต่อเลยละกันนะครับทุกคนไปไปไปยาวๆ let's go bro โอเคไปเลย ตัดออกเลยไม่มีอะไรเยอะครับตัดออกเลยละกันโอเคโอ้ยครับรู้ตัวอีกทีนะครับผมก็ได้ออกประเทศแล้วก็เข้าใหม่นะครับทุกคนน่าจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นอ่ะประเทศมันน่าจะรีนะครับทุกคนผมก็ลืมเหตุการณ์ไปละเออก็เอาเป็นว่าผมเข้าประเทศมาใหม่นะครับทุกคนเออก็ จากที่ทุกคนเห็นเนี่ยตอนเนี้ยมันน่าจะบั๊กนะครับทุกคนคือแบบมันน่าจะยังไม่โหลดนะครับทุกคน ก็ ออกได้ไหมวะอ๋อออกได้นะครับทุกคนโอเคโอเคครับหลังจากนั้นนะครับทุกคนผมก็ได้ เอาเบิกรถเออได้เบิกรถนะครับทุกคนเพื่อที่จะเดินทางไปเอาแร่ไปเก็บนะครับทุกคน อาจจะพูดแบบติดๆขัดๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมเป็นไข้ไม่สบายนะครับทุกคนก็เป็นหวัดนั่นแหละเออก็คือมันจะงงๆกับตัวเองหน่อยนะว่าพูดอะไรไปมั่งนะครับทุกคนก็คือมันจะอ่องๆหน่อยแค่นั้นแหละเออ ก็หลังจากนั้นครับผมก็ได้เดินทางไปที่เลเบลนะครับทุกคนก็คือเดินทางไปเลเบลทะเลทรายครับทุกคนโอ้ยครับหลังจากนี้นะครับทุกคนก็ไม่มีเหตุการณ์อะไรแล้วนะครับทุกคนก็ขออนุญาตตัดเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็เดินทางไปแบบปกตินี่แหละเออก็คือมันไม่มีเหตุการณ์อะไรละที่จะเอาลงนะครับทุกคนก็ขออนุญาตตัดเลยแล้วกันนะครับทุกคนไป ก็สวัสดีครับทุกคนก็หลังจากที่ผมไปอ่านคอมเมนต์มานะครับทุกคนก็มีคนคอมเมนต์ไปว่าแบบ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 ว่าผมพูดไวไปอาจจะแบบพูดแรปเกินอะไรอย่างเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะครับทุกคนก็คือผมจะพยายามละกันครับทุกคนเพื่อที่จะให้คลิปมันสนุกที่สุดนะครับเพราะว่า ก็อย่างว่าแหละเออเนาะ ก็จะพยายามแก้ละกันนะครับตรงจุดที่แบบว่าผิดพลาดนะครับทุกคน ก็ขอบคุณครับที่คอมเมนต์บอกกันนะครับเพราะว่าผมจะได้แบบเอามาปรับแบบปรับแก้ไขได้นะครับทุกคนเออพูดอะไรเนี่ยพูดแบบงงๆตัวเองนะเอาจริงเป็นไข้แบบไม่ชอบเลยไม่อยากเป็นเลยเอาจริง ก็ขออนุญาตนะครับเอาของจากในท้ายรถเนี่ยแล้วก็เอามายัดใส่ตู้ให้หมดเลยแล้วกันนะครับทุกคนก็ทำแบบปกตินี่แหละทำแบบเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเดิมอ่ะเออมันเหมือนเดิมทำแบบเดิมๆ ไม่มีอะไรเยอะ ก็ถ้าบอกเหมือนเดิมก็คือผมต้องเอาแร่ลาลิม่าครับมาตีบวกรวมกันด้วยนะครับทุกคนเออก็เดิมๆนะครับทุกคนไปทำอย่างอื่นต่อเลยละกัน โอ้ยครับทุกคนถ้าผมจะไม่ผิดนะครับทุกคนหลังจากนี้นะครับคือผมจะไปฟาร์มรอบเมืองครับสิ่งที่ผมจะฟาร์มนะครับก็คือผมจะเก็บราสเบอร์รี่เก็บบลูเบอร์รี่แล้วก็สิ่งสุดท้ายน่าจะสตรอเบอรี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับทุกคนก็เป็นการฟาร์มครั้งแรกของผมด้วยนะครับก็คือจะหาตังค์เข้ากระเป๋าแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าผมอยากได้รถใหม่แล้วนะครับก็คืออยากได้รถใหม่แล้วก็อยากแบบมีอาวุธเล่นอ่ะเอออยากแบบอยากไปแบบไปเรื่อยอ่ะอยากไปเรื่อยอ่ะแค่นั้นแหละ เออ ก็ผมขออนุญาตนะครับแวะ เติมน้ำมันไม่ใช่แวะกินอาหารนะครับทุกคนก็หลอดอาหารเนี่ยใกล้จะหมดแล้วก็ขออนุญาตแวะหน่อยละกันนะครับทุกคนเออแล้วก็มีซื้อของ บาบาบาแล้วก็ซื้อไอศครีมนะครับไว้ด้วยนะครับทุกคนเพราะว่ากลัวมันร้อนครับสิ่งที่ผมจะทำก็ประมาณนี้นะครับทุกคนเออก็ขออนุญาตไปตัดต่อเลยละกันเฮ้ยคืออะไรนี่ก็คือจะไปฟาร์มแล้วนะครับไป โอ้ยครับเหตุการณ์หลังจากนี้นะครับผมก็มีแวะซ่อมรถด้วยนะครับเพราะว่ารถใกล้จะพังนะครับทุกคนแล้วก็ทำอย่างอื่นด้วยนะครับทุกคนโอเคแล้วก็เดินทางไปที่ จุดเก็บราสเบอร์รี่นะครับทุกคนไป โอ้ครับตอนนี้ผมก็มาถึงจุดเก็บราสเบอร์รี่แล้วนะครับทุกคนก็เก็บรถนะครับแล้วก็ไปเก็บราสเบอร์รี่กันนะครับทุกคนตรงนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับทุกคนก็ขออนุญาตเก็บราสเบอร์รี่ก่อนแล้วกันนะครับ ก็การเก็บราสเบอร์รี่ของผมนะครับก็คือจะเก็บไว้ในตัว สี่สิบ แล้วก็เก็บไว้ในรถอีกหนึ่งร้อยนะครับทุกคนก็จะทำแบบนี้ทุกๆอันเลยนะครับทุกคนมันมีอยู่สามอย่างอะราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่นะครับทุกคนก็จะยัดใส่ในรถอย่างละหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ไว้ในตัวอีกสี่สิบนะครับทุกคนมันก็จะพอดีพอดีพอดีเลยนะครับทุกคนก็แบบพอดีเวอร์อ่ะเออก็เข้าใจแล้วนะครับทุกคนก็ฟาร์มเลยละกัน โอ้ยครับพอฟาร์มบลัสเบอร์รี่เสร็จนะครับผมก็ได้เดินทางไปที่สวนเก็บบลูเบอร์รี่นะครับทุกคนก็เดินทางไม่นานไม่ไกลนะครับทุกคนมันก็แบบว่ามันก็จะต่อต่อกันเลยนะครับทุกคนก็ ชอบครับชอบครับงานนี้มันได้ตังค์เยอะนะทุกคนเออ ก็เช่นเคยครับสิ่งที่ผมเคยบอกไปนะครับทุกคนก็จะเก็บไว้ในตัวสี่สิบแล้วก็เก็บไว้ในรถสี่สิบนะครับทุกคนก็ขออนุญาตฟาร์มตรงจุดๆนี้เลยละกันนะครับทุกคนเออเสร็จแล้วค่อยว่ากันนะครับทุกคนไป โอ้ยครับพอฟาร์มเสร็จนะครับทุกคนผมก็ได้เดินทางไปที่สวนปลูกสตรอเบอรี่นะครับทุกคนก็ใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วก็ไปดูก่อนได้นะครับทุกคนซึ่งผมเคยทำงานนี้เป็นแล้วนะครับทุกคนก็ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะรู้งานรู้มือแล้วนะครับทุกคนว่ามันทำอะไรบ้างนะครับทุกคน ก็ พอมาถึงนะครับทุกคนผมก็ได้ไปซื้อแบบว่าพวกเมล็ดพันธุ์ปลูกสตรอเบอรี่นะครับทุกคนเออเฮ้ยเสียงเป็นไรเนี่ยเอาเอาจริงแค่ทำเสียงเฉยๆนะทุกคนจริงๆผมไม่ใช่เสียงแบบนี้นะอ๋อหยอกหยอกหยอกก็คือผมเป็นไข้นะครับทุกคนเออก็ ผมเป็นไข้อ่ะสู้มาทำคลิปให้อ่ะทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันด้วยการกดไลค์กด subscribe กดแชร์ช่องผมเนี่ยนะครับทุกคนเออแล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจผมอะไรก็ได้นะครับทุกคนก็คอมเมนต์มาหน่อยละกันนะทุกคนเออก็พอได้มาแล้วนะครับทุกคนผมก็ขออนุญาตเอาพวกของพวกเนี้ยยัดใส่ช่องนะครับทุกคนเพื่อที่จะได้ทำงานแบบ ง่ายๆนะครับทุกคนเออก็จะไว้ช่องหนึ่งครับทุกคนเพราะว่ากดเลขหนึ่งปุ๊บแล้วมันก็จะปลูกเลยนะครับก็คือมันใช้งานง่ายนะครับทุกคนก็ขออนุญาตบอกหน่อยละกันครับสำหรับมือใหม่นะเออใครเข้าเมืองมาใหม่ก็ดูคลิปนี้ก็ได้ประโยชน์หน่อยละกัน เออ ก็เสียงเริ่มจะไปแล้วนะทุกคนตอนเนี้ยเสียงแบบไม่ไหวแล้วอ่ะแบบเสียงสู้จัดๆอ่ะแค่นั้นแหละก็ขออนุญาตปลูกก่อนละกันนะทุกคนก็ใช้เวลานิดนึงนะทุกคนก็เจอกันตอนเสร็จเลยละกันนะเออไป โอ้ยครับทุกคนก็ตอนนี้ผมก็ได้ปลูกเป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ขออนุญาตนะครับเดินทางไปโพลมันไม่เชิงโพลดิมันแบบว่ารวมผลไม้หรือเปล่าก็คือเอาไปรวมกันแล้วมันจะได้ไวน์นะครับทุกคนก็เดินทางไกลมานะครับทุกคนก็ไม่ไกลมากจริงก็ไกลแหละเออคือพูดอะไรงงๆวะใช่ไหมโอ้ยครับพอมาถึงนะครับทุกคนผมก็แปรรูปแบบว่าแปรรูปผลไม้ครับแล้วมันก็จะได้ไวน์มานะทุกคนก็ใช้เวลาตรงนี้นิดนึงนะครับหลังจากนั้นนะผมก็ได้เดินทางไปจุดขายนะครับหรือว่าอีโคนะครับทุกคนก็พอมาถึงนะครับทุกคนผมก็ได้เอาของจากหลังรถเนี่ยแบบว่าเอาออกมาแล้วก็เอามาขายให้หมดเลยนะครับทุกคนก็ไม่มีอะไรเยอะครับแค่ขายของนะครับตรงนี้ ก็เอยครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ขายของเสร็จแล้วนะครับทุกคนผมก็ได้เดินทางไปที่กาลาดกลางหรือเปล่านะครับทุกคนก็คือจะมาฝากตังค์ที่นี่นะครับทุกคนโอ้ยครับก่อนอื่นเลยผมก็มาซื้อไอศครีมเก็บไว้นะครับแล้วก็ฝากตังค์ไปครับหนึ่งแสนกว่านะครับทุกคนก็คือจะเอาตังค์ฝากไว้เลยนะครับทุกคนแบบว่าที่ได้มาเมื่อกี้ก็คือจะฝากไปเลยนะครับทุกคนโอเค โอ้ยครับหลังจากนั้นนะครับทุกคนผมก็นึกขึ้นได้นะครับว่ามีแบบว่าไอ้ตั๋ว ticket ตีอาวุธฟรีเนี่ยผมก็เลยจะมาเลือกตีอาวุธตรงนี้นะครับทุกคนเพราะว่ามันอยู่ตรงนี้นะจริงๆมันก็มีที่อื่นด้วยแหละแต่ว่าผมจะมาตีตรงนี้ครับ ก็โอเคนะผมมีอยู่สองใบครับทุกคนก็สิ่งที่ผมจะเลือกตีนะครับก็คือไม้ครับทุกคนก็คือตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกตีไม้ครับทุกคนไม่มีอะไรเยอะครับเพราะว่าผมน่าจะเล่นไม้ได้ดีที่สุดแล้วนะเพราะว่า เล่นไม้ผมน่าจะเล่นโหดเล่นเก่งเลยแหละเออ มั้งนะก็ขี้โม้ไปงั้นแหละครับทุกคนก็มันมีอาวุธให้เลือกเยอะแยะเลยนะครับทุกคนแต่ว่าผมจะเลือกตีไม้ครับทุกคนก็ ลองเชิงไปก่อนครับหนึ่งใบนะครับทุกคนก็ลองตีดูนะครับว่ามันจะติดหรือเปล่านะเออ ติดหรือเปล่าติดไหมเอ่ย โอเคครับไม่ติดนะครับทุกคนก็เป็นเสียงที่สิ้นหวังพอสมควรเลยนะครับทุกคนก็ขออนุญาตตีอีกใบครับทุกคนมันจะติดหรือเปล่ามา
โอเคติดแน่ ติดแน่ ติดแน่นอน ติดแน่นอน อุ้ย <laughs> นี่ว่าจะติดเลย
ก็ทุกคนครับก็คือผมดูผิดนะครับจริงๆมันมีอยู่สามใบนะทุกคนก็เหลืออีกใบนึงครับทุกคนก็มาตีครับว่าจะติดหรือเปล่านะทุกคนก็เป็น
เอาใหม่ ติดแน่นอนติดแน่นอนรอบเนี้ย มันรอบสุดท้ายติดแน่นอนแค่นั้นแหละ
อะไรที่ น่าจะสิ้นหวังนะเพราะว่าสามใบมันไม่น่าจะติดนะทุกคนเพราะว่ามันไม่ได้การันตีติดร้อยนะทุกคนเออก็อย่างที่ว่าครับมันไม่ติดนะครับทุกคนไป
มันต้องติดแล้วไหม
ก็ตอนนี้ครับก็สิ้นหวังครับทุกคนเพราะว่าไม่มีอาวุธแบบว่าอาวุธแบบอาวุธอันนี้ตีเล่นเลยเออ
อ่าเห็นแล้วท้อเลยว่ะ
อะไรเนี่ยอุ้ยพูดอะไรครับผมผมพูดอะไรออกไปเนี่ย
จะเชื่อ จะเชื่อวัยรุ่น
มา ก็ เอาจริงครับใครสนับสนุนกาชามาครับสนับสนุนได้นะครับทุกคนเพราะว่าผมไม่มีอาวุธเล่นจริงๆครับคือผมอยากมีอาวุธเล่นนะครับทุกคนก็คือผมอยากแบบว่าอยากเล่น story มันๆนะครับทุกคน ก็หลังจากนี้นะครับทุกคนผมก็ได้เดินทางไปเก็บราสเบอร์รี่อีกแล้วครับทุกคนก็คือผมจะฟาร์มอีกแล้วครับทุกคนก็คือหาตังค์นั่นแหละใช่ไหมมันก็ต้องหาตังค์ไหมวะเออ ก็มาเก็บราสเบอร์รี่นะครับทุกคนแล้วก็พอเสร็จจากเก็บราสเบอร์รี่แล้วนะทุกคนผมก็ได้เบิกรถนะครับแล้วก็เดินทางไกลอีกแล้วนะทุกคนก็คือจะเดินทางไปเก็บบลูเบอร์รี่ต่อนะครับทุกคน ก็เดินทางก่อนละกันครับทุกคนตรงนี้ไม่มีอะไรเยอะครับก็เดินทางไปเก็บบลูเบอร์รี่กัน เออ โอ้ยครับแล้วก็เก็บบลูเบอร์รี่ครับทุกคนก็คือเก็บบลูเบอร์รี่ไปก่อนแค่นั้นแหละมันไม่มีอะไร โอเคเออก็เหตุการณ์ตรงนี้ครับทุกคนไม่มีอะไรเยอะครับก็คือเก็บบลูเบอร์รี่แล้วก็เอามายัดใส่รถครับ ก็เออลืมบอกอีกอย่างนะครับก็คือผมได้ แบบว่าติดต่อคนครับก็คือผมได้แบบว่ามันมีคนเนี่ยขายของครับก็คือขายอะไรนะจำไม่ผิดก็คืออ่าขายดอกไม้เออใช่เขาเหมือนจะขายดอกไม้ครับทุกคนก็คือผมทักไปซื้อดอกไม้เขานั่นแหละก็คือเขาแบบว่าขายดอกไม้ เออก็คือเขาขายดอกไม้อะแล้วผมก็คือจะทักไปซื้อนะเพราะว่าผมขี้เกียจฟาร์มดอกไม้นะครับก็คือจะทักไปซื้อไว้เพราะว่ากลัวแบบว่าเออจะให้เข้าใจง่ายๆก็คือเวลาดอกไม้มันขึ้นเนี่ยผมจะได้ เอาไปขายครับก็คือผมจะซื้อในราคาถูกแล้วก็จะรอขายในราคาที่สูงครับก็คือ ทำธุรกิจครับเออ
เจ็ดร้อยคูณหนึ่งร้อยเจ็ดหมื่น
โอ้ยครับเหตุการณ์หลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับทุกคนก็คือผมได้ทักตอบโต้กับเขานะครับเพื่อที่จะได้ซื้อดอกไม้นะครับทุกคนก็ไม่มีอะไรเยอะครับทุกคนก็ไปเก็บสตรอเบอรี่ต่อเลยละกันนะครับทุกคนไป โอ้ยครับพอมาถึงจุดเก็บสตรอเบอรี่แล้วนะครับทุกคนก็ขออนุญาตเก็บสตรอเบอรี่นะครับจริงๆมันไม่เชิงเก็บนะครับก็คือจะปลูกแล้วก็เก็บเออมันก็คือปลูกแล้วก็เก็บแล้วก็ปลูกแล้วก็เก็บนะครับทุกคนก็ ขออภัยด้วยนะครับที่พูดแบบงงๆนะเพราะว่าผมไม่สบายนะครับก็คือสิ่งที่ผมพูดออกไปผมก็ไม่รู้ว่าว่าพูดออกไปนะก็คือแบบพูดแบบไม่ได้คิดอะเออนั่นแหละ นะทุกคนก็ขออภัยด้วยจริงๆครับว่าแบบว่าแบบว่าแบบว่าเสียงมันเป็นอย่างนี้ครับก็คือ ผมขออภัยด้วยจริงๆครับ <laughs> เอออะไรครับเนี่ยไป โอ้ยครับทุกคนน่าจะจำได้ครับทุกคนก็คือผมยังซื้อดอกไม้อยู่นะครับทุกคนเออก็แบบว่าเขาทักมานะครับทุกคนก็คือเขานัดไปที่เลเบลกลางครับก็คือเลเบลบนดิเออก็คือน่าจะเป็นเลเบลทะเลทรายนะครับทุกคนถ้าจำแบบว่าถ้าผมเข้าใจถูกนะก็คือเลเบลบนเนี่ยก็คือน่าจะเป็นทะเลทรายนะครับทุกคนก็เลเบลทะเลทรายนั่นแหละก็ขออนุญาตนะครับมาแผนที่นะครับทุกคนก็คือผมจะเดินทางไปที่เลเบลทะเลทรายครับก็คือยังฟาร์มไม่เสร็จหรอกแต่ว่าผมจะเดินทางไปก่อนนะครับเพราะว่ากลัวเขาจะรอนานนะครับก็คือจะไปซื้อดอกไม้นั่นแหละเออโอเคนะไป โอ้ยครับหลังจากนี้นะครับผมก็ได้เดินทางไปที่รีวิวทะเลทรายนะครับทุกคนเพื่อที่จะไปซื้อดอกไม้นะครับทุกคนก็แบบว่าเส้นทางนี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายพอสมควรนะครับทุกคนเออแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือผมไปถึงนะครับก็คือผมติดต่อหาเขานี่แหละแต่ว่าเขาไม่ตอบกลับนะครับก็คือเหมือนจะแบบแบบ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับก็คือเขาไม่ตอบกลับนะครับแล้วก็แล้วเหมือนไปเสียเที่ยวอ่ะไปแบบเปล่าๆแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับทุกคนก็ผมก็รออยู่สักพักรออยู่นานเลยแหละไม่ใช่สักพักอ่ะเออพอไม่เจอเขานะครับผมก็ได้เดินทางกลับครับทุกคนก็คือกลับไปฟาร์มอีกนะครับก็คือผมยังฟาร์มไม่เสร็จแต่ว่าผมมาก่อนนะครับก็คือต้องกลับไปฟาร์มนะครับเออก็ค่อนข้างที่จะเสียเที่ยวพอสมควรครับก็คือเสียเวลาผมนั่นแหละเออนะ โอ้ยครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มาปลูกสตรอเบอรี่ต่อนะครับทุกคนก็ขออนุญาตปลูกสตรอเบอรี่ไปก่อนละกันนะครับทุกคนเออ โอ้ยครับพอเสร็จแล้วนะครับทุกคนผมก็ได้เดินทางไปในเมืองนะครับทุกคนก็คือจะเดินทางไปในเมืองเพื่อที่จะไปแปรรูปนะครับทุกคนก็คือจะไปแปรรูปสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แล้วก็ราสเบอรี่นะทุกคนเพื่อที่จะได้ไวน์นะครับทุกคนเออแต่ก่อนอื่นเลยนะครับตอนนี้รถน้ำมันใกล้จะหมดแล้วนะครับทุกคนก็ขออนุญาตแวะเติมน้ำมันแป๊บนึงนะครับทุกคนเออโอ้ยครับผมก็เจอผู้เล่นคนหนึ่งนะครับทุกคนเหมือนแบบว่าเขาน่าจะเข้าใจผิดนะครับว่าผมเป็นเพื่อนเขานะครับทุกคนก็คือเขามาทักทายผมเนี่ยแบบว่าเหมือนแบบว่าเขา คิดว่าผมเป็นเพื่อนเขาอ่ะเออก็คือเขามาทักทายครับแต่ผมไม่ใช่เพื่อนเขานะ
ใช่ไหมพี่ ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
พาวรถได้ไหมครับพี่ชาย
แล้วเขาก็ขอผมติดรถไปด้วยนะครับก็คือจะไปในเมืองนั่นแหละครับทุกคนโอเคก็ผมให้ไปได้นะครับแต่ว่าผมขออนุญาตเติมน้ำมันก่อนละกันนะครับทุกคนเออ
ได้ครับได้ จะมันตามนะ
โอ้ยครับพอเติมน้ำมันเสร็จนะครับทุกคนผมก็ได้เข้ามาในเมืองนะครับเพื่อที่จะพาเขาไปส่งพาวนะครับก็คือจะไปส่งพาวนั่นแหละครับทุกคนก็ตอนแรกผมว่าจะมาส่งแล้วผมว่าจะไปแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเขาเนี่ยขอให้ผมช่วยนะครับก็คือช่วยใส่โค้ดนะครับทุกคนว่าเขาไม่รู้นะครับเหมือนจะเป็นผู้เล่นใหม่ไม่แน่ใจครับว่าเป็นผู้เล่นใหม่หรือเปล่านะครับทุกคนก็คือเขาขอให้ผมช่วยดูนะครับก็คือช่วยดูโค้ดนั่นแหละ นะ แต่ผมก็พยายามบอกเขาว่ามันอยู่ใน Discord อะไรประมาณนี้ครับทุกคนก็ผมไม่แน่ใจว่าพูดถึงอย่างเงี้ยผมผิดกฎประเทศหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับทุกคนเพราะว่าผม ไม่รู้เรื่องจริงๆครับทุกคนเออก็คือเขาขอให้ช่วยอ่ะทำไงได้อ่ะเออเราจะบิดหนีมันก็ยังไงยังไงอยู่นะครับทุกคนเออ ก็ตรงนี้นะครับทุกคนก็ค่อนข้างที่จะเสียเวลาพอสมควรนะครับก็คือเขาเหมือนจะอันนี้ผมไว้แล้วก็แบบมันนานเกินคุยตอนนั้นนานมากครับทุกคนก็ขออนุญาตได้กันนะครับก็คือจะไม่ตัดลงให้นะครับทุกคนก็คือจะเอาออกให้นะครับพูดง่ายๆก็คือจะไม่เอานะครับช็อตที่พูดก็คือจะเอาออกเลยแล้วกันนะเออ ก็จะใช้เวลาตรงนี้นานพอสมควรครับทุกคนก็ขออนุญาตตัดออกเลยละกันนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรเยอะครับ ก็คือเขาขอให้ผมช่วยเฉยๆนะครับทุกคนเออโอ้ยครับหลังจากนั้นนะครับทุกคนก็คือแยกย้ายกันแล้วนะครับทุกคนก็ ไปที่นี่นะครับทุกคนก็คือผมไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมาที่นี่นะครับทุกคนเพราะผมก็ลืมนะครับทุกคนเหมือนจะ ผมว่าผมน่าจะจำผิดนะครับทุกคนก็คือผมน่าจะลืมว่าตัวเองจะไปทำอะไรนะครับทุกคนพอนึกขึ้นได้นะครับผมก็ได้เบิกรถนะครับแล้วก็เดินทางไปแปรรูปผลไม้นะครับก็คือจะไปแปรรูปราสเบอร์รี่บลูเบอร์รี่แล้วก็สตรอเบอรี่นะครับเพื่อที่จะได้ไวน์ครับทุกคนก็เดินทางไปเลยแล้วกันนะเออ โอ้ยครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับทุกคนก็อนุญาตเก็บรถนะครับทุกคนแล้วก็ไปแปรรูปแบบว่าแปรรูปผลไม้นะครับทุกคนเออก็ขออนุญาตใช้เวลาตรงนี้หน่อยละกันนะครับทุกคนก็ไว้เจอกันตอนเสร็จเลยละกันครับทุกคนไป
เวียนแอคอะไรวะ
โอ้ยครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับทุกคนโอเคพอเสร็จแล้วนะครับทุกคนก็ตอนนี้เสร็จแล้วแหละเออก็คือเบิกรถครับแล้วก็ไปที่จุด eco หรือว่าจุดขายของนั่นแหละครับทุกคนก็ไม่ไกลมากครับทุกคนโอ้ยครับพอมาถึงนะครับทุกคนผมก็ได้เอาของมาขายนะครับแล้วก็เอาของที่อยู่หลังรถเนี่ยเอามาขายให้หมดเลยนะครับทุกคนก็ได้ตังค์มาเยอะพอสมควรครับตรงนี้นะครับทุกคนเออก็ได้มาเป็นแสนนะเออก็ได้แสนกว่านั่นแหละโอ้ยครับหลังจากนั้นนะครับทุกคนผมก็ได้แบบว่าไปฝากตังต่อเลยนะครับทุกคนก็เก็บตังไปแสนกว่านะครับทุกคนก็คือเอา เงินที่ฟาร์มได้เมื่อกี้เอาแบบว่าฝากให้หมดเลยนะครับทุกคนเออ โอ้ยครับตอนนี้นะครับผมก็มีเงินในธนาคาร สามแสนห้าหมื่นหกพัน บาทแล้วนะครับทุกคนก็ค่อนข้างที่จะไม่เยอะมากครับทุกคนก็คือยังแบบน้อยๆอยู่ครับทุกคนก็เก็บเล็กผสมน้อยครับทุกคนฮะ พูดถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจครับทุกคนโอ้ยครับหลังจากนี้นะครับผมว่าจะตั้งใจเนี่ยสิ่งที่ผมตั้งใจว่าจะทำต่อจากเนี้ยก็คือผมจะไป สักนะครับทุกคนเออเราจะสักลายกันนั่นแหละ ก็ขออนุญาตเดินทางไปจุดสักลายนะครับทุกคนก็ขออนุญาตพูดเบาๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับทุกคนน้องๆหนูๆ <laughs> ไป ไปกันทุกคน โอ้ยครับตรงจุดนี้นะครับทุกคนก็ขออนุญาตสักลายกันละกันนะครับเพราะว่าผมจะเลือกตามความพอใจของผมเลยนะทุกคนเออก็ตรงจุดนี้ก็เลือกตามความพอใจของทุกคนเลยละกันนะครับเพราะว่าใครอยากทำก็ทำนะครับใครไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำนะครับทุกคนเพราะว่ามันมีไว้เพื่อเท่นะครับทุกคนผมไม่แน่ใจว่าเท่หรือเปล่าครับชีวิตจริงผมไม่มีนะชีวิตจริงผมไม่มีมีแค่ในเกมก็พอแล้วครับทุกคนเพราะว่าชีวิตจริงเนี่ยเรารักสะอาดนะครับทุกคนเออก็ใช้เวลาตรงนี้นานพอสมควรครับจริงก็นานเพราะว่าผมเลือกนานนั่นแหละก็คือลังเลลังเลมีการลังเลเล็กน้อยนั่นแหละครับทุกคนเออ โอ้ยครับหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้เดินทางมาที่จุดฟาร์มเหล็กนะครับทุกคนเพื่อที่จะมาฟาร์มเหล็กนั่นแหละมาทำไมล่ะถ้ามาไม่ฟาร์มเหล็กอ่ะเออ ก็ขออนุญาตฟาร์มเหล็กก่อนละกันนะครับทุกคนโอเค ก็ต้องขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ใครชอบช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์ช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้ยครับทุกคนก็สุดท้ายนี้ครับทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่คอยให้กำลังใจผมนะครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ